สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของวัลยาแอนนี่อีกครั้งนะคะ และในวันนี้นะคะเราก็มาในคลิปของ EasyVeganDish เมนูอาหารวีแกนง่ายๆทำได้เองที่บ้านค่ะ เมนูในวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูสเต็กเห็ดออรินจิค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่อาจารย์ชอบทานมาก แล้วก็โดยส่วนตัวรู้สึกว่าอร่อย <laughs> ยังไงเดี๋ยวทุกคนลองดูนะว่าแบบน่าทานหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ เมนูสเต็กเห็ดออรินจิวันนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ตอนด้วยกันนะคะ ซึ่งตอนแรกก็คือตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นวิธีการทำผักเคียงของจานสเต็กก่อน แล้วตอนที่สองค่ะก็จะเป็นการทำสเต็กเห็ดออรินจินะคะ ส่วนคลิปที่สามคลิปสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการทำน้ำจิ้มสำหรับราดสเต็กเห็ดออรินจิค่ะ เรียกน้ำจิ้มก็ไม่ถูกนะ เรียกว่าเป็นซอสราดสเต็กดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นซอสรสชาติต้มยำนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ชอบมากเลย เอาละค่ะทุกคน เริ่มต้นกันดีกว่าค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะก็ถ้าอยากจะใช้ผักอะไรเนี่ยก็เอาตามแต่ที่ทุกคนชอบเลยนะคะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็เตรียมมาหลายผักเลยทีเดียวเนาะเอามาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะ เผื่อว่าใครที่แบบว่านึกไม่ออกว่าอยากจะกินผักเคียงอะไรในสเต็กเนี่ยก็จะใช้อะไรดีนะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วหวานนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวก็ได้นะแอสพารากัสนะคะ กะหล่ำดอกเนาะแล้วก็บรอกโคลีนะคะข้าวโพดอ่อนรวมไปถึงถ้าเกิดอยากจะได้เมนูที่แบบเป็นสีสันหน่อยนะคะ เราก็ใช้ตัวที่แบบเป็นพริกหวานมีหลายๆสีเนาะมะเขือเทศก็ได้เนาะ แล้วก็อันนี้อร่อยมากมันฝรั่งนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากจะทานแบบพวกมันหวานมันม่วงนะคะ รวมไปถึงเผือกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอร่อยมากเลยนะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์อะจะทำการล้างผักก่อน เรามาดูกันต่อไปค่ะว่าวัตถุดิบที่จะต้องใช้นอกจากผักแล้วมีอะไรเพิ่มอีกค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะใช้กันนะคะ ก็มีอันแรกเลยนะคะก็จะเป็นน้ำมันค่ะ น้ำมันเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็จะเลือกใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากที่จะใช้น้ำมันมะกอกก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าโดยส่วนตัวอาจารย์จะไม่เอาน้ำมันมะกอกมาโดนความร้อนนะคะ ถ้าจะแบบทำพวกผัดกับทอดอะอาจารย์จะใช้น้ำมันมะพร้าวมากกว่า เพราะว่าเคยได้ยินงานวิจัยมาเขาบอกว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยโดนความร้อนแล้วเขาจะเสถียรตัวมากกว่านะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเนาะแต่ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะเอาตามสะดวกน้ำมันพืชก็ได้นะ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสมาก ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องเทศในการหมักผักค่ะ นั่นก็คือเราจะใช้สองตัวนะคะ ตัวแรกนะคะเราจะใช้ผงปาปริก้านะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้เครื่องเทศที่เอาไว้ใช้ใส่อาหารอิตาเลียนค่ะ หรือเรียกว่า Italian Mixed Herb นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือหม้อต้มค่ะ เป็นหม้อต้มแบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราสะดวกเนาะ วันนี้เนี่ยเนื่องจากที่บ้านอาจารย์มีเตาแก๊สนะคะ ก็จะใช้หม้อต้มกับเตาแก๊สปกตินะคะ ตัวต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเตาย่างค่ะ เตาย่างนี่ก็เป็นแบบไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่จะเป็นใช้แบบไฟฟ้าก็ได้ ฟืนก็ได้ และเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะใช้เป็นกระทะย่างนะคะ ซึ่งก็จะใช้กับเตาแก๊สได้นะคะ และสุดท้ายนะคะก็เป็นอ่างหรือกะละมังก็ได้นะคะ เอาไว้สำหรับหมักผักค่ะ อาจารย์ก็อยากจะให้ทุกคนหาใบที่แบบใหญ่นิดนึงนะคะ ที่สามารถใส่ผักลงไปได้ทั้งหมด ถ้าหากใครทานผักที่แบบค่อนข้างยาว อย่างเช่นถั่วฝักยาวหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก็อยากจะให้ตัวภาชนะค่ะ ใหญ่กว่าความยาวของตัวหน่อไม้ฝรั่งสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่ตอนหมักนะคะ ตัวผักเนี่ยก็จะได้โดนน้ำหมักทั้งหมดนะคะ แล้วก็หาทัพพีมาสักอันนึงนะคะ เอาไว้คลุกนะคะ คราวนี้นะคะเราก็มาถึงวิธีการหมักผักแล้วนะคะ หลังจากที่พวกเราล้างผักกันเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะ ก็ให้พวกเราหั่นผักให้เรียบร้อยค่ะ โชว์ให้ดูนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเส้นยาวๆ อันนี้เนี่ยพอดีว่าซื้อหน่อไม้ฝรั่งที่แบบมันเป็นไซส์ใหญ่มา แล้วก็ตรงเปลือกอะค่ะ มันค่อนข้างแข็งก็เลยตัดตรงช่วงเขาเรียกว่าอะไรโคนๆออกไป แล้วก็เอ่อเอาเปลือกแข็งๆออกนะคะ อันนี้ก็จะแบบเป็นความชอบส่วนตัวนะ เราชอบกินนิ่มๆ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือกระเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยก็ไม่ต้องปอกเปลือกเนาะ เราก็จะย่างทางๆที่แบบมีเปลือกแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัวที่แบบเขาติดกันหลายๆอันอาจจะต้องแยกออกมานิดนึงนะ ผักอะไรที่ย่างแล้วสุกง่ายนะคะ เราก็สามารถนำไปหมักได้เลยนะคะ แต่ว่าจะมีพืชหัวบางตัวที่จะสุกค่อนข้างยากสักนิดนึง อย่างเช่นมันฝรั่ง แครอทหัวมันต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงเผือกเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบกินแบบปิ้งเนี่ยก็ให้นำมาต้มก่อน มาดูวิธีต้มกันค่ะ
อย่างแรกนะคะก็ให้เราหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็นำหม้อตั้งบนเตาแก๊ส ใส่มันฝรั่งที่หั่นแล้วเรียบร้อย และน้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นก็จุดเตาแก๊สนะคะ รอจนน้ำเดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ตักชิ้นมันฝรั่งที่ต้มเอาไว้เนี่ยขึ้นได้เลยค่ะ มันฝรั่งจะสุกแค่ไหนขึ้นอยู่กับความบางของชิ้นมันฝรั่งที่หั่นนะคะ ถ้าหั่นยิ่งชิ้นบางก็จะยิ่งสุกง่ายค่ะ
อัตราส่วนของผงต่างๆ รวมไปถึงน้ำมันที่ใช้เนี่ยนะคะ จริงๆอาจารย์ก็กะกะเอานะ คือใส่ลงไปแล้วก็พอคลุกๆแล้วอ่ะทุกอย่างดูทั่วถึงเท่ากัน ใครที่หมักน้อยกว่านี้นะคะ ก็ใส่ปริมาณที่น้อยกว่าที่อาจารย์ใส่ก็ได้นะคะ ตัวที่อาจารย์ใส่ไปเนี่ยน้ำมันเนี่ยอาจารย์ใส่ลงไปแบบน่าจะประมาณสัก สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็อาจารย์ใช้ช้อนกาแฟนะคะ ตักไปอย่างละสองช้อนกาแฟนะคะเมื่อคลุกจนทั่วกันดีแล้วนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ และเมื่อครบเวลานะคะ ก็นำผักที่หมักเอาไว้นะคะ มาย่างนะคะ การใช้ไฟนะคะก็ย่างด้วยไฟอ่อนๆเท่านั้นก็พอนะคะถ้าเกิดไฟแรงเนี่ยบางทีมันจะแบบไหม้ขึ้นมาได้ค่อนข้างดำไปหน่อยผักไหนที่ปกติเราทานดิบได้หรือว่าผักที่สุกเร็วเนี่ยก็ย่างแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะรวมไปถึงผักที่ต้มแล้วด้วยนะคะก็ย่างแป๊บเดียวให้พอเกรียมเหลืองๆเท่านั้นเองก็พอนะคะผักที่ย่างค่อนข้างจะนานก็คือกระเทียมค่ะวิธีการดูว่ากระเทียมสุกแล้วนะคะก็คือว่าลองใช้ที่คีบนะคะบีบดูถ้าหากว่ากระเทียมสามารถบีบลงไปได้นะคะคือเขานิ่มแล้วเนี่ยค่ะก็คือกระเทียมสุกแล้วถ้ากระเทียมยังแข็งอยู่ก็คือยังดิบนะคะรสชาติของกระเทียมดิบเนี่ยก็จะมีความเผ็ดนิดนึงถ้าใครชอบรสชาติเดิมของกระเทียมที่เผ็ดสักนิดนึงก็อาจจะไม่ต้องย่างจนสุกหมดก็ได้ค่ะ มาดูเมนูผักย่างของอาจารย์กันค่ะอาจารย์จัดจานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นไงคะ อันไหนมาลองชิมสิ
คือมันไม่เค็มนะเขาจะแบบมีความหอมๆสมุนไพรอะไรแบบนี้เหมือนกินพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ชอบนะ อืมอืมพริกหวานอร่อย ถั่วฝักยาวนี่ก็ไม่ธรรมดานะตัวเอง อืม
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะเมนูนี้ทำค่อนข้างง่ายเลยเนาะก่อนจะจากกันไปนะคะอาจารย์ก็ขอฝากสินค้าเอาไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบให้อาจารย์ทำคลิปเมนูอาหารวีแกนนะคะก็ช่วยอุดหนุนสินค้าในร้านของอาจารย์ด้วยแล้วกันเนาะสินค้ามีอะไรบ้างนะคะก็เล่าสั้นๆแล้วกันเดี๋ยวจะไปทำคลิปละเอียดอีกทีแยกต่างหากนะคะก็จะมี มีดแบบมีรอยหยักนะคะเอาไว้สำหรับหั่นพวกแครอทมันฝรั่งอะไรก็ได้ที่เราอยากจะได้ความแบบ หยักๆนะคะเวลาหั่นนะแล้วก็จานนะคะที่อาจารย์ใส่อันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่นะคะมีไซส์เล็กด้วยเหมือนกันปิ้งปอง ไซส์เล็กก็จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนวัตถุดิบอย่างเช่นน้ำมันนะคะรวมไปถึงพวกเครื่องเทศต่างๆเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ขายนะแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนลิงก์แหล่งที่ซื้อวัตถุดิบต่างๆนะคะเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะตัวนี้นะคะก็เป็นน้ำมันมะพร้าวที่ไม่เหม็นนะอาจารย์รู้สึกโอเคมากเลยทีเดียว Italian Mixed Herb นะคะอันนี้ก็หอมดีนะคะ แล้วก็สุดท้ายผงปาปริก้าค่ะลิงก์ที่จะเขียนให้เนี่ยคือซื้อทางออนไลน์นะคะแต่ว่าถ้าเกิดบ้านใครอยู่ใกล้ๆซูเปอร์มาร์เก็ตไฮโซต่างๆเนี่ยนะคะก็คือสามารถไปหาซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตที่พวกคุณสะดวกเดินทางได้เลยโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงอาจารย์ฝาก อี พี ที่สองนะคะก็คือวิธีการทำสเต็กเห็ดออรินจินะคะเอาไว้ด้วยแล้วกันเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ